บทที่สามสิบสามความคิดของสวีเฟยหรง สองหมื่นหรือ ซังจุนดูเหมือนตื่นตกใจเล็กน้อยจ้องมองไปที่เฉินเฟิงถามว่าพูดตามตรงเถอะพี่เฉินเงินเดือนที่เจ้าโย่ว่าจะให้นี้ผมก็สั่นไหวเล็กน้อยแล้วถ้าหากว่าพี่เฉินไม่รังเกียจแล้วก็สามารถไปทำงานที่ร้านเจ้าโย่นั่นทุกคนล้วนคุ้นเคยกันเชื่อว่าเจ้าโย่ว่าจะปฏิบัติต่อพี่เฉินอย่างดีแน่นอน สวีเฟยหลงไร้สีหน้าจ้องมองเฉินเฟิงนี่จึงเป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอยังไงก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมเสียเมื่องอเหยาให้เลิกกับเฉินเฟิงเองถ้าอย่างนี้ก็เพียงแค่ลงมือกับเฉินเฟิงแล้วเธอยืมมือของสังจุนกับเจ้าโย่สักกี่คนทำให้เฉินเฟิงรู้สึกถึงว่าตัวเขาเองกับเสียเพิ่งเหยาไม่ได้เป็นคนในโลกเดียวกันอยู่แล้วดีที่สุดก็ถอยออกไปเร็วดีกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความอัปยศอดสู เฉินเฟิงยิ้มเหมือนไม่ยิ้มสองคนนี้ถึงขนาดยังแสดงอยู่ต่อหน้าตัวเขาเองขึ้นมาแล้ว ความหวังดีของประธานสังกับประธานเจ้าผมรับด้วยใจแล้วแต่ว่าผมคนนี้ก็ชอบเป็นคนส่งอาหารงานของร้านอัญมณีที่สูงส่งยิ่งใหญ่แบบนี้ผมทำไม่ได้เฉินเฟิงกล่าวด้วยความจริงจัง ต้องมองสีหน้าที่ไม่สนใจเต็มใบหน้าของเฉินเฟิงสวีเฟยหลงโมโหจนกัดฟันช่างเป็นแมงกินฟันที่ไม่คิดถึงความก้าวหน้า อีกทั้งหน้ายังหอน่ะเหลือเกินทั้งทั้งที่รู้ว่าตนเองไม่เหมาะสมกับเสียเมิ่งเหยายังจะผูกมัดเสียเมิ่งเหยาไว้ พี่เฉินพูดตลกแล้วพี่เฉินสามารถแต่งกับหญิงงามดั่งนางฟ้าอย่างคุณเสียเช่นนี้แค่งานในร้านอัญมณีเล็กอย่าง หนึ่งจะทำไม่ได้ได้ยังไงล่ะซังจุนหัวเราะแบบแกล้งแกล้งพูด พี่เฉินคุณเสียสวยเช่นนี้อีกทั้งยังมีความสามารถอย่างนี้อายุน้อยๆก็เป็นผู้รับผิดชอบของโครงการยู่ฉอวนซานแล้วเท่าหากคนอื่นได้รู้ว่าสามีของคุณเสียเป็นคนส่งอาหารคนหนึ่งหน้าตาของคุณเสียเกรงว่ารักษาไว้ไม่ได้แล้วนะเจ้าโย่ยิ้มพูดในคำพูดเต็มเปี่ยมด้วยความยุแยง หน้าตาของฉันรักษาไว้ได้หรือไม่เกี่ยวอะไรกับคุณหรือ เสียเมิ่งเหยาเอ่ยปากอย่างเย็นชาเธอไม่รู้ว่าเฉินเฟิงทำไมอารมณ์ดีเช่นนี้เท่าหากเปลี่ยนเป็นเธอถูกสังจุนกับเจ้าโย่พูดส่อเสียดดูถูกเช่นนี้เกรงว่าเธอคงโยนจากประตูออกไปตั้งนานแล้ว เจ้าโย่ยิ้มเยาะเย้ยกล่าวว่าคุณเสียอย่าโมโหสิอย่าโมโหสิผมล้อเล่นล่ะ เสียเมิงเหยาฮีเย็นชาเสียงหนึ่งไม่สนใจคนเหล่านั้นสักคนอีกเลย บรรยากาศในห้องมีความอึดอัดเล็กน้อยในทันทีนั้นใครๆก็นึกไม่ถึงเสียเมิ่งเหยาถึงขนาดปกป้องเฉินเฟิงเช่นนี้ สวีเฟยหลงถอนหายใจหนึ่งทีเธอพบเห็นว่าตัวเธอเองคาดการความหนาของหน้าเฉินเฟิงต่ำเกินไปยิ่งคาดการความชอบที่เสียเมิงเหยามีต่อเฉินเฟิงต่ำเกินไป ฉันไปห้องน้ำสักหน่อย สวีเฟยหลงค่อยๆลุกขึ้นมา เธอจะออกไปสงบสติสักหน่อย หลังจากสวีเฟยหลงออกไปล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำเพิ่งเตรียมตัวจะออกไปกลับมีชายหัวล้านที่รูปร่างอวบอ้วน สวมใส่สร้อยทองเส้นใหญ่เดินมาจากข้างหน้ากลิ่นโชยเข้าจมูกมาสวีเฟยหลงก้าวไปทางซ้ายโดย สัญชาตญาณก้าวหนึ่งแต่ใครจะรู้ชายที่เมามากหัวเราะ เฮ้อเฮ้อถึงขนาดพุ่งไปทางสวีเฟยหลงโดยตรงมือหมู เค็มก็จับไปทางหน้าอกอวบอิ่มของสวีเฟยหลง ใบหน้างดงามของสวีเฟยหลงหนาวเหน็บยกเท้าเตะไปยังท้องของชายสร้อยทองใหญ่โดยตรง ชายสร้อยทองใหญ่ถูกสวีเฟยหลงเตะจนถอยหลังสองก้าวกลับไม่โมโหเนื้อบนใบหน้าที่เต็มเปี่ยมด้วยไขมันกลับปรากฏรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความยั่วยวนเฮ้อเฮ้อน้องสาวรุนแรงจริงๆนะ ช่างน่ารังเกียจสวีเฟยหลงรังเกียจด่าออกมาคำหนึ่งหมุนตัวกำลังจะออกไป อีกะหรี่ถึงแกล้งทำอะไรวะใส่เซ็กซี่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ออกมาขายเหรอ เฮียให้มึงสิบล้านนอนเป็นเพื่อนเฮียสักคืน ชายสร้อยทองใหญ่ทั้งด่าทั้งบ่นเดินเข้าไปยื่นมือไปกอดเอวเซ็กซี่ของสวีเฟยหลง พิยะ สวีเฟยหลงไม่ได้เกรงใจกับเขาโต้ตอบกลับด้วยหนึ่งฝ่ามือตกอยู่บนใบหน้าของไอ้สร้อยทองใหญ่ หนึ่งฝ่ามือนี้สวีเฟยหลงใช้แรงสิบสองส่วนหน้าของชายสร้อยทองใหญ่บวมขึ้นมาโดยตรง เยดอแม่งไว้หน้าให้แต่ไม่เอากูจะฆ่าให้มอถึงตาย หน้าถูกตบจนบวมชายสร้อยทองใหญ่สีหน้าโมโหเต็มใบหน้าในทันทีหยิบขวดเหล้าขึ้นมาก็ฟาดไปทางสวีเฟยหลง ไม่ว่ายังไงสวีเฟยหลงก็ยังเป็นผู้หญิงที่ไหนล่ะจะเคยเห็นสถานการณ์อย่างนี้ตาเห็นขวดเหล้าของชายสร้อยทองใหญ่ฟาดตรงมาที่ตัวเธอเองอยู่ในภายใต้ความตื่นตระหนกถึงขนาดแม้แต่จะหลบหนีก็ลืมไปเลย ได้เพียงแค่ตาโตจ้องมองขวดเหล้าฟาดลงไปที่หน้าผากของตัวเธอเอง สวีเฟยหลงหลับตาโดยสัญชาตญาณแต่ขวดเหล้าที่รู้คิดไว้กลับไม่ได้ฟาดลงมาสักที สวีเฟยหลงลืมตาขึ้นโดยอัตโนมัติกลับมองเห็นมือใหญ่มือหนึ่งจับขวดเหล้าที่จะฟาดลงมาอย่างแน่น เจ้าของของมือใหญ่นั้นก็คือเฉินเฟิงนั่นเอง ผ่านไปเวลานานสวีเฟยหลงจึงรู้สึกตัวกลับมาตัวเธอเองถึงขนาดถูกคนไม่เอาไหนอย่างเฉินเฟิงคนนี้ช่วยเหลือแล้ว เฉินเฟิงใช้แรงเบาๆแย่งขวดเหล้าออกจากมือของชายสร้อยทองใหญ่ คุณเมาแล้วเฉินเฟิงจ้องมองชายสร้อยทองใหญ่ที่โกรธมากแต่ไม่มีที่ระบายหนึ่งทีพูดอย่างเฉยเมย เมาแม่งสิ ชายสร้อยทองใหญ่อับอายและโกรธเต็มใบหน้าไม่เอ่ยอะไรก็กำกำปั้นต่อยไปทางเฉินเฟิง เฉินเฟิงส่ายหัวยกเท้าเตะไปที่บนน่องของชายสร้อยทองใหญ่เตะชายสร้อยทองใหญ่จนล้มดั่งสุนัขหน้าที่มอปักโคลนโดยตรงจมูกไถไปกับพื้น ริมฝีปากแดงของสวีเฟยหรงอ้านิดนิดคนไม่เอาไหนคนนี้ยังมีฝีมือเช่นนี้หรือ เฟยหรงคุณเป็นยังไงบ้างแล้วล่ะในเวลานี้สังจุนกับเจ้าโย่ที่ได้ยินเสียงวิ่งเข้ามา หมูอ้วนตัวนี้อยากจะลวนลามฉันมือทั้งสองข้างของสวีเฟยหรงกระดอกชี้ไปยังชายสร้อยทองใหญ่ที่อยู่บนพื้นพูดอย่างเย็นชา ในตาสังจุนกวาดสีหน้าดุร้ายไปนับได้ว่าสวีเฟยหรงก็ยังเป็นแขกคนหนึ่งของเขาหมูอ้วนตัวนี้เท่าหากลวนลามสวีเฟยหลงไปแล้วจริงๆถือว่าไม่ใช่ตบหน้าเขาไปแล้วหรือ เยดอแม่ง สังจุนก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเท้าเหยียบอยู่บนแขนของสร้อยทองใหญ่โดยตรง เสียงกรอบแกรบดังขึ้น ชายสร้อยทองใหญ่ร้องอย่างทรมานออกมาเสียงหนึ่งคาดว่ากระดูกแขนน่าจะถูกสังจุนเหยียบแตกโดยตรงแล้ว แม้แต่พี่เฟยหรงก็ยังกล้าลวนลามช่างไม่รู้จักคำว่าตายเขียนยังไงแล้ว เจ้าโย่ก็เดินเข้ามาอีกเช่นกันยกเท้าเตะไปที่ใบหน้าของชายสร้อยทองใหญ่หลายที่ หลังจากต่อยเตะไปสักพักแล้วชายสร้อยทองใหญ่ที่น่าสงสารเหลือเพียงแค่ลมหายใจเข้าไม่มีลมหายใจออกแล้ว เฉินเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อยชายหลายคนนี้ลงมือจะไม่โหดเกินไปหน่อยเหรอตีคนจนถึงตายโดยตรงดูเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บนกายของชายสร้อยทองใหญ่นี้ล้วนมียี่ห้อย่อมไม่ใช่เป็นบุคคลเล็กๆที่ไร้ชื่อเสียงอะไรแน่นอน ถ้าหากว่าเกิดเรื่องจริงๆสังจุนและคนอื่นเกรงว่าจะต้องเจอบทเรียนที่น่าดูเลยล่ะ พอประมาณก็พอแล้วตีต่ออีกก็จะตายเลยเฉินเฟิงเตือนด้วยความหวังดีไม่ใช่เขาสงสารชายสร้อยทองใหญ่แต่ว่าถ้าชายสร้อยทองใหญ่ตายแล้วจริงๆเขากับเสียเมิ่งงอเหยาก็จะถูกพัวพันไปด้วยถึงยุแย่อะไรล่ะ ตีจนตายแล้วมึงก็ไม่ต้องรับผิดชอบด้วยเจ้าโย่จ้องมองเฉินเฟิงอย่างดูถูกหนึ่งที่แล้วพูด อย่าพูดถึงว่าตีไม่ถึงตายแม้ว่าตีจนตายแล้วจริงๆเรื่องนี้ผมก็สามารถจัดการให้เรียบร้อยได้หนุ่มผอมสูงหวังไห่เทากล่าวมาประโยคหนึ่งอย่างราบเรียบระหว่างคำพูดความมั่นใจเต็มเปี่ยม เฉินเฟิงส่ายหัวไม่พูดอะไรอีก ส่วนสวีเฟยหรงก็ถอนหายใจอยู่ในใจมีความรู้สึกดีๆที่สะสมขึ้นมาต่อกับเฉินเฟิงอย่างไม่ง่ายดายก็หายไปในทันทีอีกเฉินเฟิงยังคงแย่เกินไปแล้วไม่มีสภาพที่ผู้ชายคนหนึ่งควรมีแม้แต่นิด ช่างเถอะพวกเรากลับไปกินข้าวต่อเถอะสวีเฟยหรงพูดอย่างเบื่อหน่าย โอเคทำตามพี่เฟยหรงเจ้าโย่ยกเท้าเตะทรายสร้อยทองใหญ่อย่างรุนแรงอีกหนึ่งที่หัวเราะแล้วพูด คนทั้งหลายกลับมาที่ห้องอีกหลังจากนั่งลงแล้วสังจุนจ้องมองเฉินเฟิงอีกหนึ่งที่กล่าวว่าถ้าหากว่าคุณกลัวแล้วก็สามารถกลับไปก่อนได้ เฉินเฟิงยิ้มแล้วไม่ได้พูดอะไรวิธียุแยงของสังจุนนี้เล่นอย่างเล็กน้อยมาก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะ